สวัสดีครับ นายแพทย์เสรีเอี่ยมผ่องใสครับ ศัลยแพทย์ตกแต่ง ได้รับ board certified ทั้งที่ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาครับ ในความเป็นจริงแล้วคุณแม่เนี่ยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เลยตั้งแต่วันหลังผ่าตัดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ แต่ยังอาจจะมีความรู้สึกตึงๆ แต่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติเลยเนี่ยที่ประมาณ 10-14 วันครับ การออกกำลังกายเนี่ยเริ่มออกได้ที่ประมาณ 2 อาทิตย์เป็นการออกกำลังกายเบาๆ และค่อยๆ เพิ่มความหนักขึ้น แล้วก็เพิ่มระยะเวลาได้มากขึ้นทีละเล็กน้อย กลับไปสู่ภาวะปกติ การออกกำลังกายเหมือนปกติเลยเนี่ยประมาณ 6 สัปดาห์ครับ การเริ่มลุกเดินตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัดจะมีความสำคัญมากตรงที่ว่าจะช่วยให้แผลผ่าตัดเนี่ยมีความตึงน้อยลง เรื่องที่ 2 คือจะลดโอกาสการเกิดลิ่มเลือดอุดตันบริเวณขา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ยิ่งลุกเดินเร็วเท่าไหร่ยิ่งฟื้นตัวเร็วเท่านั้น อาหารตราบใดเท่าที่คุณแม่รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ที่สุกสะอาดผมว่าเพียงพอ แต่สิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คืออาหารเสริมต่างๆ อาจจะหลีกเลี่ยงเป็นเวลาสัก 2 สัปดาห์และแอลกอฮอล์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนครับ แผลเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ทุกท่านเนี่ยกังวลมากเลย การที่จะมาทำผ่าตัดแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยแผลเป็นไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับแผลส่วนใหญ่ก็จะซ่อนอยู่ในตำแหน่งที่มองไม่ค่อยเห็น เช่นในราวนม หรือใต้ขอบชุดชั้นในนะครับแต่ในคุณแม่หลาย ๆ ท่านที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าแผลเป็นเราดูดีที่สุด ก็มีได้ตั้งแต่การทำเลเซอร์ การใช้วัสดุปิดเพื่อลดรอยแผลเป็น หรือการฉีดยาเพื่อลดรอยแผลเป็น ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่ไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะครับ อันนี้มี 2 ปัจจัยนะครับ อันที่ 1 ก็คือน้ำหนักของคุณแม่เนี่ยต้องลงมาในระดับที่พึงพอใจ หรือลงมาจนคงที่แล้วอย่างน้อย 3 เดือน อันที่ 2 ก็คือหยุดให้นมบุตรแล้วอย่างน้อย 6 เดือนครับ คุณแม่จะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปร่างของตัวเองเนี่ยทันทีตั้งแต่ผ่าตัดเสร็จ เพราะฉะนั้นคุณแม่ตื่นมาก็จะเห็นว่ารูปร่างของตัวเองดีขึ้น แต่แน่นอนว่ารูปร่างจะค่อยๆดีขึ้น เมื่อการบวมลดลงประมาณ 1 เดือน คุณแม่จะเห็นผลลัพธ์ที่รูปร่างเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน หลังการทำผ่าตัดครับ หากคุณแม่หลังคลอดท่านไหนนะครับมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่าง หรืออยากจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นหลังคลอดนะครับเข้ามาปรึกษากันได้ เรามีโปรแกรมที่จะดีไซน์เฉพาะสำหรับคุณแม่แต่ละท่าน เพื่อให้คุณแม่มีรูปร่างดีขึ้นอย่างที่คาดหวังไว้ครับ